เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าห้า
เอกเบาๆพี่เอกเบา
ห้าจริงห้าจริง เฮ้ยห้าสามป่ะนี่นี่นี่ห้าสาม น้องป้าห้าไหมห้า ห้าอะไรวะ
ฝันไงว่าถังแก๊สเป็นถังสีทองอะพี่ ฝันว่าแบบเก้าอี้ตัวนี้เหมือนแบบมีเทพมานั่งอะครับ
อ้าว
ใช่
ขนลุกเลยขนลุกเลย
เฮ้ยแปดแปดกล้อง
แปดดวงเหรอแปดดวงเหรอ
สมาชิกมีทั่วประเทศชมรมเลขเด็ดของคนยาก
เรื่องจอผ่านจริงวันนี้ ความเชื่อ เลขมงคล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต้นไม้นี่แหละเออที่กูฝันถึงอ่ะ จะให้หวยเราเว้ย
อ่าทุ เลขนี้มาเลขนี้เด็ดเลขนี้เด็ดเลขนี้เด็ด
สวัสดีครับเรื่องจอผ่านจริงวันนี้เราเสนอเกี่ยวกับความเชื่อ
ชีวิตต้องเดินตามหาความฝัน
เอาต่อแล้วความเชื่อการเสี่ยงโชค และการบนบานศาลกล่าวการขอเลขเด็ดจากสถานที่ต่างๆเรามักจะพบเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆการบูชานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่คนไทยมาชั่วอายุคน และสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
น่าจะเป็นต้นนี้
ต้นนี้เหรอ
ในฝันน่ะผมเดินมาไงเป็นต้นสีทองอลามเลย ฝันแบบเป็นเป็นแท่งทองเลยเป็นแท่งทองเลย
มีเลขไหม
ก็ลองขอโชคเขาดูก็ได้
ขูดได้ไหม
ที่อะไรนะป้า ที่เขาถูกหวยใช่ไหม อ๋อเหรอ
อ๋อมีคนมาไหว้เหรอครับป้า
ผมฝันว่าผมน่ะเดินมาที่เนี่ยแล้วก็เจอต้นไม้ต้นสีทองสวยเลยก็มากลับมาไหว้เขาจะให้โชคให้ลาภ สามตัวตรงๆนะรวยนะผมเหมาไก่ป้าหมดร้านเลยเนี่ย
ถ้าลูกช้างถูกหวยนะลูกช้างจะถวายหัวหมูชุดใหญ่เลย
สาธุสาธุ
เลขหน้าเลขหลังอะไรได้หมดเลย
พี่เขาเขาต้องทำยังไงบ้างครับ
มีดถาก
อ๋อ
ถากแล้วก็เอาแป้งลูบมีดถาก
อ๋อ
ถากแล้วก็เอาแป้งลูบ
เหรอ
ต้นนี้กับต้น
อ๋อ
พอแบบมีอะไรให้ผมถากหน่อยได้ไหมครับอย่างเงี้ยครับพี่
แป้งรูปเลย
อ๋อแป้งรูปเลยเหรอ
เฮ้ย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 ห้าห้า
เอกเบาๆพี่เอกเบา
ห้าเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ ห้าจริงห้าจริง เฮ้ยห้าสามป่ะนี่นี่นี่ห้าสามเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยห้าเนี่ยเลขห้าเนี่ยชัดเลย เนาะป้าห้าไหมห้า ห้าอะไรวะ สักงวดนะพ่อนะ อ๋อ ป้าเคยขูดหวยป่ะครับ
ต้นโพต้นโพอะไร
หรอ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงนะป้า
ขนลุกเลยผมอ่ะต้นทองอลามเลย
ได้แล้วได้เลขแล้ว
เก็บไว้ในใจครับได้แล้วครับเก็บไว้ในใจก่อนเดี๋ยวไปดู ไปแล้วป่ะสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปซื้ออันใหญ่เขาอันนี้มันเล็กไป
ได้บอกว่าบอกหวยผมหน่อยได้บอกว่าบอกหวยผมหน่อย
ก็ไม่รู้เขาพามาไอ้นี่ก็เลยโอ้ต้นสีทองมันแตกต่างกับต้นต้นอื่นไงสวย
ต้นนี้กับต้นนั้นแหละ
คนไหนนะ
เคยถูกหวย
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาพยายามและมีความมุ่งมั่น โดยที่หวังว่าเลขเด็ดจะต้องโผล่ออกมา สามตัวหน้า สองตัวท้าย สักงวดเถอะ จะต้องเป็นวันของเรา
ขอเลขสักงวดนะพ่อนะ
ได้นะ
ได้ได้
สาม
สาม สามสามสาม
ไปกินแล้วป่ะเอก
เฮ้ย เนี่ยแหละกล้องในฝันเลย มีไหมมีไหมมีเลขไหม สามปะ
สามเหรอ
สามสามนี่ไงนี่ไงสามสาม
แปดแปด ไอ้ฝันเนี่ยพี่ผมฝันเนี่ยว่าถังแก๊สเป็นถังสีทองอะพี่แล้วแบบเขาให้ผมมามาขอหวย
ขอให้ถูกหวยงวดนี้เถิด
เขาจะให้โชคได้
จ้า
พ่อถังแก๊ส
จ้า
พ่อถังแก๊ส
เดี๋ยวคราวหน้านะเดี๋ยวลูกเอาอันใหญ่ให้มันใหญ่ขึ้นนะพ่อถังแก๊สสาธุเดี๋ยวมานะครับพ่อนะ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะกูมารอที่เสาที่สองอ่ะที่ที่กูฝันเอาไว้ว่าที่เขาให้โชคอ่ะมึงนี่เนี่ยเนี่ยที่ฝันคืออันนี้แหละ
วันนี้ขอแบบเด็ดๆโดนๆสามตัวหน้าสองตัวท้ายได้หมดเลยนะ
ขอให้โชคดีลูก
ครับครับ
เพื่อนผมฝันไงเขาฝันเห็น
เป็นลูกเหมือนนิมิตเลยลูกสีทองทอง
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับจุดที่สองเนี่ยครับที่ผมฝันมีโชคหน่อยนะถูกหวยนะป้านะ
ที่หนึ่งนะ
หาก่อน
เขาเขาจะใช้สมาธิ เขาเขาจะใช้สมาธิ
เออถ่ายไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปตีเอาเลขอะไรงวดนี้นะงวดนี้นะมานะตรงตรงสาธุสาธุ
ฝันเป็นไอ้นี่เลยเป็นแท่งทองหมดลุกเลยผมอ่ะ
มีห้าไหมป้า
ห้าอะไรครับห้าอะไร
เฮ้ยเออเออสองสามเนี่ยแหละเห็นเลขอยู่เมื่อกี้เลขห้าอยู่สองใบนี้สองใบนี้
เอ็งรู้ได้ไงว่าเลขสองใบนี้ดังวะเอ็งรู้ได้ไงว่าเลขสองใบนี้ดังวะ
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงนะพ่อคุณรางวัลที่หนึ่งนะพ่อนะ
เดี๋ยวเอาแผ่นทองมาติดเลยนะ
เออถ้ารางวัลที่หนึ่งนะผมเอาแผ่นทองมาติดเลยนะพ่อนะ สักงวดนะพ่อนะสาธุทุ สอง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 
บอกแล้วว่าสองสองอ่ะ
ซื้อหวยมึงรีบซื้อ
Run.
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนี้
ที่มึงฝันใช่ป่ะเนี้ย
ใช่
สาธุขอเลขสักงวดนะพ่อนะขอเลขเด็ดๆเลขเด็ดๆนะขอถูกงวดนี้หน่อยนะพ่อนะ
ฝันว่าแบบเก้าอี้ตัวนี้เหมือนแบบมีเทพมานั่งอะครับ
อ้าว
ใช่
ขนลุกเลยขนลุกเลย
ก็ขนลุกเลยผมมาไหว้เผื่อแบบมี มีโชคมีลาภเขา
เฮ้ยเฮ้ยกล้องกล้องกล้องแปดปะ
ไหน
แปดแปดแปดเห็นไหมเห็นเลขกลมๆไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยแปดแปด
คือวันนั้นฝันแบบผมนั่งขนลุกเลยผมเหมือนผมฝันว่าผมเดินไปนี่เขาบอกเก้าอี้ขาสีเขียว ผมก็งงอ้าวนี่มั้งขาเขียวเนี่ยแหละ
เทพนะ เทพนะ
เห็นป่ะเห็นป่ะมันขดๆอ่ะเนี่ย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 ดูดีดูดีเออมันถ่ายไว้เหมือนเลขสองเลยอ่ะ
ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
บ้านอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ผมอยู่แถวไอ้นี่ครับแถวเมืองทองครับ
ก็ฝันนี่เลย
ใช่ครับ
เฮ้ยแปดแปดกล้อง
มีแปดดวงเหรอมีแปดดวงเหรอ
สมาชิกมีทั่วประเทศชมรมเลขเด็ดของคนยากรวย
ผมเขาถูไม่เป็นเขาบอกให้เอาแป้งมาแป้งมาถูๆเขาถูยังไงถูเรื่อยๆอะครับ
แปด
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเลขมันขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเลขมันขึ้น
เหรอ ครับ เหรอ ทุกคนไอ้ทุกคนเอ้ยทุกคนไปทุกคน
แกกุญแจรถป้าตกใจหัวใจจะวายหรือว่าอะไร
ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นหลาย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 
ทุกคนฝันไงเห็นเลขอะไรก็
ใช่ แต่ผมเห็นเลข
ไหนขอดูหน้าคนคนนี้หน่อยดิขอดูหน้าคนคนนี้หน่อยดิ
ขอให้ลูกถูกหวยนะครับสาธุสาธุสาธุ
งวดนี้นะเด็ดๆโดนๆนะพ่อนะ
เขาตั้งมั่นพยายามดูตัวเลขด้วยความตั้งใจยิ่ง หวังว่างวดนี้แหละนะ จะต้องถูกต้องรวย พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องละเมอด้วยนะครับสาธุถ้าอยากให้เราทำคลิปลั่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับสาธุ
ก็ขอให้ติดตามกันเยอะๆติดตามกันต่อไปเนาะ subscribe subscribe นะขอให้คนดู
นะครับ ครับ
subscribe เจอกันคลิปหน้านะครับสาธุอย่าลืมไปแทงเลขกันนะครับสาธุ
นะครับ ครับสา ธุ สา ธุ <laughs>